สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มมาเฮ็ดลาบขั่วค่ะพี่น้องค่ะลาบเนื้อขั่วค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันก่อนค่ะ ยายจิ๋มขั่วข้าวคั่วก่อนค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วยายจิ๋มหมดค่ะขั่วใหม่ๆพี่น้องข้าวคั่วหอมๆค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มขั่วให้มันแล้วกันเด้อค่ะ ขั่วสุกแล้วค่ะพี่น้องนี่สิเอาไปปั่นค่ะบัดนี้ นี่มาปั่นข้าวคั่วกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หามาหั่นเนื้อกันค่ะบัดนี้ หั่นเนื้อแล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปปั่นค่ะเนื้อก็เอาไปปั่นคือกันค่ะพี่น้องยายจิ๋มบ่สับค่ะ เพราะว่ามันเสียงดังโพดพี่น้องค่ะฝรั่งสิตื่นค่ะ มาปั่นเนื้อกันค่ะ นี่ค่ะยายจิ๋มปั่นเนื้อกันค่ะพี่น้อง ปั่นแล้วยายจิ๋มก็สิเทใส่กระทะค่ะพี่น้อง เพื่อว่าเตรียมตัวสิคั่วค่ะ เอา ช่วงระหว่างนี้เราก็ยายจิ๋มก็สิมาเตรียมผักไว้ซะก่อนค่ะพี่น้องผักที่สิใส่นี่ค่ะ มีหอมแดง มีผักชีแล้วก็มีสะระแหน่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายจิ๋มหั่นแล้วกันเด้อค่ะพี่น้อง เอามาปรุงลาบกันค่ะพี่น้องบัดนี้ ยายจิ๋มใส่น้ำปลาลงไปมื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่ขมค่ะพี่น้องค่ะใส่ดีลงไปค่ะ ชูรสค่ะ พริก ป่นค่ะพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆหอมๆค่ะพี่น้องยายจิ๋มก็สิคนเข้ากันแล้วก็สิไปตั้งไฟคั่วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้องยายจิ๋มคั่วสุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วเราก็สิเอาไปใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะมาพี่น้องมามากินข้าวนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องแซ่บๆ
สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้มากินขั่วลาบนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ลาบขั่วลาบขั่ว <laughs> ลาบแล้วแล้วยายจิ๋มก็เอาไปขั่วค่ะ ยังมาใส่ผักที่หลังค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะผัก ผักกับมาเป็นสวนค่ะพี่น้อง <laughs> อากาศเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว โอ้ย เสียงกะ เสียงกะหายกับพวกนั้น มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันค่ะ ขมเด้พี่น้องยายจิ๋มเฮ็ดขมค่ะ นี่มันเซเลอรี่ กรอบ จ้าพี่น้อง ได้ดี อืมเนื้อเยอะเลย หวาน หัวใหญ่ แซ่บจนลืมเบาพี่น้อง <laughs> อ่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จิบก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ